สวัสดีครับวันชัยติวเตอร์นะครับคลิปนี้นะครับจะเป็นการสอนการใช้งานนะครับเอา AutoCAD นะครับตามตัวอย่างภาพนะครับเป็น CAD 2 มิตินะครับที่เขียนเพื่อการก่อสร้าง เพื่อไปขออนุญาตก่อสร้างนะครับ View ในที่นี้จะเอา Top Plan นะครับ View Plan นะครับ เอาไปต่อยอดใน SketchUp ครับคลิปนี้ครับ เป็น 3 มิติทำยังไงนะครับเอาไฟล์ 2D ใน AutoCAD เอาไปต่อยอดใน SketchUp นะครับเพื่อขึ้นรูป เป็น 3D โมเดลเอาเป็นแนวทางนะครับอาจจะไม่ได้ ครบถ้วนทั้งหลังนะครับขึ้นเสา ขึ้นคานยังไงนะครับไปดูกันครับ อันดับแรกนะครับเรามีไฟล์ CAD แล้วใช่ไหมครับทีนี้นะครับ ให้เราทำการนี่ครับ ครอบมันก่อนครับ เอาเฉพาะที่ต้องการจะใช้นะครับคุมมันครับ ขวาไปซ้ายแล้วก็ Ctrl ค้างตัว C copy ครับ กด new file ไปที่ AutoCAD ครับ เวอร์ชันไหนก็ได้นะครับเหมือนกัน ดับเบิลคลิกครับ แล้วก็ Ctrl V ครับ มาแล้วนะครับ ทีนี้เราจะได้ไฟล์ AutoCAD ที่เป็นไฟล์ เปล่าๆในส่วนของนี่ครับตัว เฉพาะแปลนนะครับ ถ้าเราอยากจะลบก็ลบได้นะครับในที่นี้ผมลองไม่ลบนะครับอันนี้เป็นหน่วยเมตรนะครับ แล้วก็ save ครับ save as ก็ได้ครับ เอาเป็นนามสกุลอะไรก็ได้ครับเอา DWG นะครับ โอเคถ้าผมตั้งโฟลเดอร์ไว้ที่หนึ่งได้ดี ไว้ตรงไหนก็ได้นะครับชื่อภาษาไทยภาษาอังกฤษได้หมดนะครับ วันนี้วันที่16โอเค test 1แล้วกันครับ กด save ไปครับ ต่อมามาที่ SketchUp นะครับ หน่วยเมตรเหมือนกันนี่ครับก็เปิดขึ้นมาก็เลือกหน่วยเมตรนะครับ รอแป๊บนึงครับมันบูตโปรแกรมอยู่ครับ เปิดขึ้นมาก็ หลังจากบูตเสร็จแล้วก็มาที่ไฟล์นะครับอันนี้มีปลั๊กอินเยอะนะครับก็จะ โหลดช้านิดนึงครับ มาที่ไฟล์นี่ครับ มาที่ตรงนี้ครับ import ให้เราหาไฟล์ AutoCAD ครับที่เรา ทำการเซฟไว้เมื่อสักครู่ครับนี่ครับ แต่ก่อนจะไปตรงนั้นเราให้เปลี่ยนวิวกันครับไป top view กันนะฮะลบรูปคนออกกัน มาที่ไฟล์ import หาโฟลเดอร์ไฟล์ที่เราเซฟไว้เมื่อสักครู่นี้ครับ test1.dwg นะครับ import ครับ close มาแล้วนะเห็นไหมครับ ทีนี้นะครับเราอันดับแรกนะครับให้เราทำการเช็คหน่วยกันครับ เช็ค ความโตความกว้างของโมเดลเราใน 2D ที่เราเซฟมานะครับว่ามันสเกลมันถูกหรือเปล่านะครับผมเช็คตัวนี้นิดหนึ่งครับ 0.1 เมตร ถูกไหมเอ่ยเดี๋ยวลองเขียนมานี้กัน นี่หน่วยเมตรนะครับ 0.1 ใน AutoCAD เราเป็นเท่าไหร่เราไปเช็คก่อนครับ จริงๆมัน 4 เมตรนะครับ เห็นไหมครับ อ๋อจริงๆ4 เมตรนะครับผมวัดอยู่ที่หนึ่งตัวนี้ 4 เมตรนะครับ แต่ตรงนี้มัน 0.1 บางครั้งก็เป็นอย่างนี้ครับ Copy มา สเกลอาจจะเพี้ยนไม่ต้องตกใจครับ เราใช้เครื่องคิดเลขนะครับคำนวณง่ายๆครับ ของเดิม 4 ใช่ไหมครับ เอา 4 ครับ ตัวตั้งจาก CAD นะครับ หารตัวที่เรา วัดได้ใน SketchUp นะครับ หาร 0.1 เท่ากับ 40 เดี๋ยวเราจะใช้คำสั่งสเกลนะครับ 40 เท่า ให้เราทำการนะครับครอบมันครับ เลือกคำสั่งสเกล คลิกจุดเขียวๆครับ ทีหนึ่งครับ ป้อน 40 Enter ครับแค่นี้แหละครับ แล้วก็ zoom extend ครับ ทีนี้เราก็จะได้นี่ครับ วัดอีกนิดนึงก็ได้ครับ ระยะที่พอดีนะครับ อ๋อว่าเกินมา 4.06 เกินมาอีกก็ สเกลก็ได้ครับ นี่เกินมานะครับ เอา 4.00 ตั้งนะครับ หาร 4.06 ก็สเกล เราก็ copy ตรงนี้ได้เลยครับ ครอบเหมือนเดิมครับ สเกล คลิก แล้วก็ป้อนอ๋อต้องป้อนครับ copy ไปได้ครับ 0.98 เมื่อกี้หายไปแล้วครับ 4 หาร 4.06 0.9852 ลองป้อนดูครับ 0 คลิกนี้ก่อนครับ เอาใหม่ สเกล 0.9852 Enter ครับ ลองดูจีครับ ก็ถือว่าสอนตัวสเกลไปในตัวครับได้แล้วครับ 4 เมตรนะครับ พอดีเป๊ะครับ ต่อมานะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ เราทำแท็กเพิ่มนะครับ อ๋อ นี่มันมี layer แล้วนะ เราเพิ่มแท็กเข้าไปครับว่าเป็น CAD นะครับ ให้เราคุมทั้งหมดก่อนครับ เลือกเป็นอันนี้เป็น CAD ซะ แล้วเราก็ บวกอยากจะวาดเสาแล้วคอลัมน์ แล้วก็ติ๊ก นี่ครับดินสอที่คอลัมน์ ไป ISO view ก็เขียนรูปสี่เหลี่ยมได้เลยครับเห็นไหมครับ แล้วก็ดึงครับนี่ครับ push pull สูงสัก3 เมตร enter เนี่ยครับได้แล้วครับ ทีนี้เราก็อยากจะใช้งานก็กรุ๊ปก็ได้ครับหัน ให้ดีครับแล้วก็คลิกขวา make group อันนี้ตัว layer CAD เราเป็นกรุ๊ปอยู่แล้วใช่ไหมครับ เราก็ครอบคลิกขวา make group ครับ เปลี่ยนเป็นโปร่งแสง copy ได้เลยครับวางตามเสาเลยครับนี่มันทรงปัญญารู้สึกจะมันจะเท่ากันหมดนะครับ นี่ครับวางต่อเนื่องได้เลยครับ เสาก็ 0.2 นะครับ นี่ครับ ง่ายนะครับอ๋อ อันนี้ผม ลืมกด Ctrl นะครับถ้ากด Ctrl ด้วยนะครับมันจะเป็นการ Copy นะครับถ้าไม่กดก็ แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่รู้สึกจะกดครั้งเดียวนะครับครั้งที่2ไม่ต้องกดนะครับ เห็นไหมครับมาแล้วครับ ทีนี้เราก็อย่างนี้เลยก็ได้ครับ Copy เราจะใช้ plugin อันนี้ไม่ได้ใช้ plugin ช่วยนะครับเอาแบบ ด้วนๆนะครับแบบดิบๆ Original ดูสีด้วยครับเป็นสีแดงนะครับแกน โอเค อันนี้อีก3ต้นนะครับ เราพยายามหา center ให้มันนะครับ ถ้าไม่มีก็ต้องสร้างขึ้นมานะครับ นี่เห็นไหมครับไม่มีนะครับ ไม่มี center มันก็จะลำบากนิดนึงครับ ในกรณีที่ไม่มีอ๋อเสาอยู่ตรงนี้โทษทีถึงว่าไม่มี มีนะครับนี่ครับ จับกึ่งอ๋อจับขอบก็ได้ครับ ตรงนี้ไม่มีเสาครับ โอเค ตรงไหนไม่มีเสาตอนนี้รู้สึกจะไม่มีนะ เกินมั้งครับ โอเคอันนี้ก็น่าจะไม่มีครับ ได้แล้วครับเรียบร้อยที่เป็น ตรงนี้เราจะมีเสาอีกต้นหนึ่งครับ Copy ครับ เลือกกด Ctrl Copy นี่ครับ ในข้อดีของการทำ AutoCAD มาครับมันก็จะถูกต้องแล้วก็ แม่นยำครับและเร็วด้วยครับไม่ต้องมานั่ง Copy นั่งเขียนเส้นขีดลายนะครับ เห็นไหมครับ เปลี่ยนสีแล้วผมก็ครอบ กระป๋องสี สีอะไรดี สีแดง จิ้ม เรียบร้อยครับประมาณนี้ครับในการนำ AutoCAD มาทำงานร่วมกับ SketchUp มาเร็วไหมครับเห็นไหมครับ โอเคนะครับสนใจเรียน SketchUp หรือ AutoCAD ก็สอบถามและติดต่อได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้ง รายละเอียดการติดต่อไว้ด้านล่างโพสต์นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ